สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง บายบายสไตล์โก้นะครับ วันนี้จ้างแมคโคร คูโบต้าครับ มาขุดสระครับ นี่ 5 คูณ 6 คูณ 5หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ6 คูณ 6สระ จะปลูกไว้สูบน้ำบาดาลครับ เพื่อจะมาพักน้ำตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาผ้ายางมาปูครับ เดี๋ยวจะสูบรดผัก รดหอมนะครับ เพราะว่าเอา submerse ปั๊มเลยมันไม่ทันนะครับ น้ำมันลดหลายหัวไม่ได้นะครับ ลึกอยู่ครับได้ข้างล่างมีแต่ลูกรังครับข้างบนเป็นดิน ลูกรังอย่างดีครับลึกประมาณน่าจะ2 เมตรครับ คูโบต้าU35นะครับนี้ผมจ้างมา ในราคาชั่วโมงละ600 บาทนะครับนี่ก็2 ชั่วโมงแล้วครับ2 ชั่วโมงก็ 1,200 ครับ ตรงนี้ เอาดินมาใส่เยอะหน่อยครับตรงนี้จะทำเป็น กระท่อมน้อยกอยใจนะครับเอาไว้นั่ง ชิลครับยามเย็น กับเพื่อนๆกับน้องๆ ก็จะปลาดุกมาลง ไว้ เลี้ยงไว้ครับ ดูแล้วว่าน่าจะไม่เกิน3 หรือ 4 ชั่วโมงนะครับ4 6 6 4 24 2,400ครับ ถ้า6 3 3 ชั่วโมงก็ 1,800 ก็ ไม่แพงครับ เจอหินอยู่ครับนี่หินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง แต่ข้างล่างเป็นลูกรังหมดเลยครับ โชคดีไป ครับลูกรัง แต่ข้างบนเป็นดินดำดินแดงครับ ถ้าเป็นรถแมคโครใหญ่แถวบ้านผมก็ชั่วโมงละ 1,500 ครับ 1,500 บาท 1,600 บาทประมาณนี้ครับ แต่ว่ารถใหญ่มันถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ ยากครับ มันมาย้ายยากครับ ถ้าอย่างนี้ย้ายง่ายครับ พอดี น้าแกอยู่แถวนี้พอดีแกก็เลย บอกให้แกมาขุดสระให้ครับ ถามแกแล้วแกบอกว่าแมคโครคันนี้แก ซื้อมา 1,300,000 บาทครับ ส่งเดือนละ 20,000 กว่าบาท ดูแล้วน้ำน่าจะพอนะครับ ถ้าสูบลงไปไว้แล้ว ถ้าไม่พอนี่น่าจะขยายอีกครับ พอดี แมคโครบ้านแกอยู่ใกล้ๆครับ ไม่ไกล น่าจะพออยู่นะ <laughs> นี่ก็ค่ำนะครับ มาขุดได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วครับ แล้วก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ